สวัสดีค่ะผู้ปกครองคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปเรื่องของการฝึกขับถ่ายซึ่งเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ผู้ปกครองจะต้องฝึกเด็กๆนะคะให้เขาสามารถที่จะดูแลช่วยเหลือตนเองได้ในเรื่องของการขับถ่ายให้สามารถควบคุมการขับถ่ายได้แล้วก็บอกการขับถ่ายได้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่เลอะเทอะเมื่อเขาออกไปอยู่ข้างนอกหรือว่าเขาต้องไปโรงเรียนนะคะ คราวนี้เราลองมาฝึกกันนะคะอันดับแรกค่ะ ผู้ปกครองพาเด็กไปที่ห้องน้ำนะคะให้เขายืนหันหลังให้ชักโครกค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้ถอดกางเกงลงมาไว้ที่ขาพร้อมกับนั่งลงบนชักโครกค่ะ เสร็จแล้วนะคะเมื่อเขาถ่ายอุจจาระเสร็จนะคะให้ใช้มือขวาค่ะจับสายชำระ ไว้ที่ด้านหน้านะคะบริเวณขาทั้งสองข้างแล้วก็ฉีดน้ำนะคะไปบริเวณที่ก้นนะคะแล้วก็ใช้มือซ้ายค่ะช่วยถูบริเวณที่ ก้นนะคะจนกระทั่งสะอาดค่ะเมื่อฉีดก้นจนสะอาดแล้วนะคะ ก็ให้เด็กลุกขึ้นจากโถส้วมนะคะ กดชักโครกจนสะอาดค่ะเสร็จแล้วสวมกางเกงแต่งกายให้เรียบร้อยก่อนออกจากห้องน้ำนะคะ เมื่อออกจากห้องน้ำเสร็จแล้วค่ะฝึกให้เขาล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสบู่นะคะเช็ดให้แห้งค่ะซึ่งการฝึกขับถ่ายนะคะ ก็เป็นเรื่องยากเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับลูกๆของเรานะคะแต่ว่าเรา ต้องฝึกจนเป็นนิสัยนะคะแล้วก็ค่อยๆฝึกเข้าไปค่ะค่อยๆทำไปให้การช่วยเหลือเขานะคะถ้าเขายังทำไม่ได้นะคะแต่ก็ไม่เป็นเรื่องยากนะคะที่จะทำให้เขาสามารถที่จะช่วยเหลือดูแลตนเองได้นะคะที่สำคัญก็คือผู้ปกครองต้องใจเย็นนะคะแล้วก็ฝึกเขาบ่อยๆนะคะฝึกทุกครั้งนะคะเมื่อมีโอกาสนะคะฝึกเป็นประจำค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะในเรื่องของการฝึกขับถ่ายนะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ